ยอดเยี่ยม BLACKPINK ประสบความสำเร็จในการเดบิวต์ MV ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยเพลง Pink Venom สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับสี่สาวแห่ง BLACKPINK ค่ะ ศิลปินชื่อดังระดับโลกได้ปล่อยเพลง Pink Venom นะคะ กลับมาพร้อมกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกในรอบ 2 ปี แท็กแนวฮิปฮอปอันทรงพลังค่ะ กับเสียงไพเราะ เครื่องดนตรีเกาหลีแบบดั้งเดิมนะคะ มีชื่อว่ากองบนโก ซึ่งก็สร้างเสียงไพเราะตลอดทั้งเพลงค่ะ Pink Venom ได้สร้างสถิติผู้เข้ารับชมมากที่สุดในการเปิดตัว 10 ล้านวิว เร็วที่สุดในปี 2565 ครองชาร์ต iTunes 69 ภูมิภาค มิวสิกวิดีโอของเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก Pink Venom ค่ะ มียอดดูเกิน 100 ล้านวิวบน YouTube แล้วยังเป็นมิวสิกวิดีโอที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของศิลปินหญิงอีกด้วย เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้ BLACKPINK ได้ปล่อย Pink Venom นะคะ 24 ชั่วโมงต่อมาในวันที่ 20 สิงหาคมเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้มิวสิกวิดีโอมียอดดูประมาณ 86,228,516 วิวนะคะบน YouTube ต่อมาในวันที่ 20 สิงหาคมเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาเกาหลีมิวสิกวิดีโอมียอดดูทั้งหมดประมาณ 86,228,516 วิวค่ะบน YouTube แต่การดูณตอนนั้นค่ะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 22 สิงหาคมค่ะได้รับการยืนยันว่า Pink Venom ของ BLACKPINK นะคะมียอดวิวมากกว่า 90.4 ล้านครั้งค่ะใน 24 ชั่วโมงแรก นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอ 24 ชั่วโมงที่ใหญ่ที่สุดในปี 2022 เช่นเดียวกับการเปิดตัวมิวสิกวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดของ BLACKPINK ค่ะ เท่าที่เคยมีมาได้ทำลายสถิติของตนเองนะคะ ก็คือเพลง How You Like That ในปี 2020 สถิติของ BLACKPINK ค่ะโดยจำนวนการดูสูงที่สุดที่มิวสิกวิดีโอของศิลปินหญิงค่ะ ที่เคยทำได้ใน 24 ชั่วโมงแรก ยังได้ตำแหน่งมิวสิกวิดีโอของการเปิดตัวใน 24 ชั่วโมงที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ YouTube อีกด้วยนับตั้งแต่การเปิดตัวเมื่อไม่กี่วันนะคะ Pink Venom ได้กวาดชาร์ต iTunes ไปทั่วโลกค่ะ ยังได้รับความรักจากนักเตะชื่อดังนะคะเนย์มาร์ได้กลายเป็นเพลงภาษาเกาหลีในประวัติศาสตร์ที่ติดอันดับชาร์ต Global Top Songs ของ Spotify ทะลุ 100 ล้านวิวค่ะในเวลา 29 ชั่วโมง ในสัปดาห์หน้านะคะ BLACKPINK จะขึ้นแสดง Pink Venom ที่งาน 2022 MTV Video Music Awards และอัลบั้มที่ 2 ของ BLACKPINK ค่ะมีชื่อว่า Born Pink จะวางจำหน่ายในวันที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ